สวัสดีค่ะ Nornanstyle Channel นะคะ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะว่าเดี๋ยวนี้อากาศข้างนอกมลพิษต่างๆมันค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็ป้องกันอย่างดีที่สุดแล้วนะว่าเราอยู่นอกบ้าน แต่บางทีเราลืมไปค่ะว่าในบ้านเนี่ยก็มีเรื่องของฝุ่นที่สะสมเป็นจำนวนมากเลยที่บางทีบางคนเนี่ยเริ่มมีอาการภูมิแพ้คันเนื้อตัวต้องกินยาแก้แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพวกโซฟาผ้าหมอนที่นอนตุ๊กตาอะไรต่างๆเงี้ยรู้ไหมคะว่ามันมีการสะสมของเชื้อโรคแล้วก็ฝุ่นเป็นจำนวนมากเลยค่ะแนนก็เลยไปเจอตัวช่วยที่ดีอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเครื่องขจัดคราบเฟอร์นิเจอร์ระดับมือโปรจาก Bissell นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือรุ่น Spot Clean Pro นั่นเองค่ะ เขาทำงาน 3 ขั้นตอนภายในเครื่องเดียวนะคะ นั่นก็คือพ่นซักดูดและก็ขจัดคราบด้วย วิธีการประกอบและการใช้งานจะเป็นไงเดี๋ยวแนนพาไปดูเลยค่ะ Spot Clean Pro เนี่ยผสมผสานการดูดแบบสุญญากาศอันทรงพลังแรงถึง 750 วัตต์เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแปรงหมุน 33,000 รอบต่อนาที ทั้งขจัดฝุ่นที่แบบฝังแน่นมานานหลายปีอย่างเตียงของแนนอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีฝุ่นหนาแน่นเนี่ยก็สามารถขจัดคราบได้ หรือจะเป็นคราบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น เช่นทำนมหกน้ำหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำความสะอาดได้ภายในครั้งเดียวเลย และตัวนี้นะคะก็จำเป็นนะคะที่จะต้องใช้น้ำยาที่ออกแบบสูตรพิเศษของ Bissell เลยนั่นก็คือ Bissell Wash and Protect Professional Stain and Odor คุณสมบัติของ Bissell Spot Clean Pro นะคะ อย่างที่แนนได้บอกไปตอนแรกนะคะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะเขาไม่ได้แค่เช็ดนะ แต่เป็นการขจัดคราบทั้งพ่นซักดูดสะอาดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ นอกจากจะขจัดคราบสกปรกต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะกำจัดเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียได้ถึง 95% พร้อมกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 94% เลยค่ะ และที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือระบบถังน้ำคู่ไซส์ใหญ่นะคะ ทั้งแยกน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็น้ำเสียเนี่ยออกจากกันนะคะ สามารถเติมน้ำแล้วก็เทน้ำเสียทิ้งได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หัวแปรงของเขานะคะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีหัวแปรงขนาดเล็ก 8 เซนนะคะ แล้วก็ 15 เซนนะคะสำหรับเอาไว้ใช้ในพื้นที่กว้างๆนะคะ สายท่อดูดนะคะ ยาว 1.5 เมตร แล้วก็สายไฟยาว 6.7 เมตรค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายทำความสะอาดได้ค่อนข้างไกลเลย จากที่ได้ทดลองทำความสะอาดน้องหมอนตัวนี้นะคะ ก็คือเห็นได้ชัดเลย นี่คือ before แล้วก็ after ที่ได้ดูดไปแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าแตกต่างกันชัดเจนเลยดูตาน้องสิตัวนี้ยังตาดำอยู่เลย ตัวนี้ไม่ได้ทา eye cream นี่ทา eye cream แล้วตาขาวแล้วนะคะ เขาซักแล้วก็ดูดแบบแห้งเลยนะคะ อาจจะยังมีชื้นๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่โดยรวมก็คือมันไม่ได้แบบเปียกฉ่ำเหมือนเราเอาไปซักเครื่องซักผ้าขนาดนั้นนะคะ ก็คือดีมากๆเลย แล้วก็พวกเป็นงานพรมโซฟาผ้าหรืออะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเกิดการเลอะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัว Spot Clean Pro ตัวนี้ได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้มีติดบ้านเลย เพราะว่าเลอะปุ๊บดูดปั๊บทำความสะอาดได้เลย ไม่ต้องจ้างช่างใด ๆ เลยค่ะ และนี่ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องขจัดคราบ Bissell นะคะ รุ่น Spot Clean Pro ที่แนนได้ทดลองไปนะคะ เดี๋ยวแนนทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้ description box ข้างล่างวิดีโอนี้เลย แนะนำเลยนะคะว่าต้องมีติดบ้านค่ะ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วไม่ต้องง้อช่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครนะคะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย